เบิ่งยังอีก
วันนี้วันนี้มือกันก็นี่นี่นี่สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
โอ้ยได้ฮอตเป็ด
นี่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 เป็ด นี่เขาเลี้ยงไว้นะครับพี่น้องนี่เขาเลี้ยงไว้นี่ เลี้ยงไว้ถ้าเลี้ยงปลาเลี้ยงทองเขามืออื่นมือฮื้อนี่ละ
โอ้ย
ลูกแข่ง
อู้ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด โอเคครับของฝากของฝาก
พี่น้องเอามาต้อน
<laughs> อุ้ย บาดขาหัว ขาเป็นไงเลย อุ้ย
เมื่อ คนจากบ้านนอกนะครับได้กลับมาเข้ากรุงอีกครั้งนะครับ กลับมาแล้วครับเข้ากรุงแล้วครับ
โอ้ดีเลยครับไอ้ไส้กลับมาเต็มมุนดีครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าของฝากคนนั้นยังมาฝากแน่นอนครับเนาะ เบิ่งอีหยังเนี่ยคือหลายอย่างหลายแนวเด้ อ๋อแต่นี้ยังนี่ไข่ ได้ไข่ ได้ไข่ได้ โอ้ ผักขี้เหล็กครับผมเอ้ยทีเด็ดเดี๋ยวผักขี้เหล็กมาพร้อม เอาอีหยังอันนี้อีหยังนี่ โอ้ โอ้ได้หอดของฝากด้วยครับนี่ พูดเพิ่นเอาหอด ที่ระลึกครับผมอยู่เมืองมุนดีเขาขายกันครับ เอามานำน่าจะเอาเก็บไปไว้เป็นที่ระลึกอยู่ ประเทศไทยเนาะครับเนาะมีดซูดานครับผม นี่ได้บักสมมาพร้อม โอ้ที่เด็ดเลย ของฝาก สิ่งต่อมา โอ้นี่ครับอีกอย่างหนึ่งครับ มีดซูดานครับผมของฝาก น่าจะเอากลับไทยนะครับเอาไปเป็นที่ระลึกครับผม เอ้ยนี่บักสมซื้อมาแต่พุ่น หน่วยงามๆเลย อุ้ยกองละลอยเปล่า เอาโอเคครับบักสมเนาะต่อไปครับอีหยัง นี่อือไปไป บักฮุงเออคือได้มาหลายเด้ นี่ครับหน่วยสุกก็มี อู้หน่วยดิบ ป้าดทีเดียว อุ้ยได้มาจากใดนี่คือได้หลายเด้ ป้าดทีโถ อุ้ยธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับนี่ หน่วยบักใหญ่เลย ว้ายจ่าหน่อยคือกินกาแฟไว้เด้ เพิ่งตื่นมากินกาแฟแล้วทั้งนั้นโอ้ย
คนเท่าแปลกนะครับว่าไอ้ ตื่นขึ้นมาเท่านอนเบิดคืน
คุณนั่งขาอยู่
นอนเบิดคืนตื่น
โอเคโอเคโอเค
ตื่นมาเกิดกินกาแฟ
ต้มขางัวเนาะ เดี๋ยวเมนู มื้อแรกนี่ว่าจะต้มขางัวไหมครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับขางัวเป็นแนวใด
นี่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 มามือนี่มัน
เบิ่งยังอีก
วันนี้วันนี้มามือกันก็นี่นี่นี่สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
โอ้ยได้ฮอตเป็ด
นี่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 เป็ด นี่เขาเลี้ยงไว้นะครับพี่น้องนี่เขาเลี้ยงไว้นี่ เลี้ยงไว้ถ้าเลี้ยงปลาเลี้ยงทองเขามืออื่นมือฮื้อนี่ละ
โอ้ย
โอ้ใส่สูทมาเต็มยศเลยเนาะ
เออได้ฮอดปลามาฝาก อันนี้ก็แบ่งแบ่งปันพูดกันครับปันปันพูดกัน
มานะครับไอ้นี่นี่นี่ถ้าถ้าผมมีนายทหารเวียนนี่บ่ได้เด้นี่เปียงบ่ได้เด้ นี่ต้องมีนายทหารเวียนมันจะ
แบ่งมาได้ เกี่ยวเกี่ยวกันอยู่
แม่นเอ้าต้องมีนายทหารเวียนมามันจังสิ
แบ่งปลาครับแบ่งปลาไป
อันนี้
แบ่งปลาไปสู่กินครับผม
สื่อสาร
โอเคครับ
พยาบาลครับ
อันนี้ปลาเนาะ
อันนี้พยาบาล
อันนี้ยังอีกนี่ ได้ยังมาอีกนี่โอ้
ที่ของเฮา
กะ มาไว้ถ้ากินครับผมเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังตัวนี้เป็นเลมอนครับผม โอ้สวยสวยสวย อันนี้เลมอนครับได้มาหลายเติบเดี๋ยวแบ่งกันครับ แบ่งกันกินไป อันนี้เบคอนโอเค ไปไปเบิ่งอีกครับมีหยังอีกมีหยังอีกมีหยังอีกไป มีหยังอีกมีหยังอีก อันนี้อีหยังนี่ โอ้อันนี้ก็บักฮุ่งตัวนี้ โอเค
เอามากับผู้ใดยังมาจ้าบอด
กระเทียมหอมแดง แน่แน่แน่มาลักบักฮุ่งวันนี้หรือจังไดนี่
ไปแหงกันนี่ของฝาก
ใช่พี่โอ้ยพี่เดี๋ยวนะขอเบิ่งหน่อย โอ้ยปลาแห้งปลาหยังครับนี่
น่าจะเป็นดุก
ปลาดุกปลาดุกแห้งบ่พี่
ดุกแหง
อู้ยทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด โอเคครับของฝากของฝาก
ของฝากของฝาก พี่น้องเอามาต้อน
<laughs> กับแกมบ่
อืม
โอเคครับไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่ง นี่ อุ้ยขา ขางัวครับ เดี๋ยวให้เบิ่งแหน่ อ้ายชายเพิ่นไปหามาได้จั่งใดนี่ อุ้ย บาดขางัว ขาบักใหญ่เลย อุ้ยของฝากจากมุนดิ สุดยอดเลยครับขางัวเดี๋ยวมาหลายขาสำนั่นนี่ ขั้นตอนต่อไป โอ้ เดี๋ยวไปต้มครับต้มเดี๋ยวเอาไว้จะเฮ็ดเมนูเนาะ แต่ว่าน่าจะคร่าวๆน่าจะแกงใส่ผักขี้เหล็กนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวขอเฮ็ดไปทีละเมนูครับ ตอนนี้อ้ายเรากำลังจะต้มนะครับ โอ้ทีเด็ดทีเด็ดเต็มกระสอบครับนี่ พุ่นอยู่ข้างในพุ่น แม่นหมดตัวนี้ พี่ หลายเติบครับหลายเติบ ของฝากจากมุนดีมีหยังอีกไป เบิ่งอีกจักหน่อย เออนี่ โอ้ได้บักนาวมาพร้อม อันนี้บักนาวครับบักนาวคือยังบักนาว บักนาวหยังขึ้นบักนาวหยังวะบักนาวแป้นบ่ครับ น่าจะแม่นนะ โอเคครับ อันนี้อะไร อันนี้ก็เป็นพวกเนื้อครับเนื้อ เนื้อเนาะ โอ้โอเคครับนี่ก็เนื้อเป็นเนื้อหมูเนื้องัวครับผม โอเคโอ้หลายอย่างหลายอย่างหลายแนว หลายอย่างหลายแนว อ่าได้ไปแล้วครับพี่น้องบ้านแรกได้ไปแล้วของฝาก <laughs> ที่เหลืออ่ะโอเคสุดยอด
สวัสดีครับติดตามช่องให้เด้อ
โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเอามา พามาชมของฝากนะครับ พี่ๆแกกลับมาจากเมืองมุนดีนะครับผม ก็แกก็ได้ของมาฝากประมาณนี้นะครับผม ของฝากจากมุนดีนะครับเพิ่ง กลับมานะ กลับมาจาก ทำงานที่มุนดีนะครับผม ก็อีกหน่อยเดี๋ยวเราก็ทำกับข้าวกินนะครับผม นี่ก็ซักผ้าซักผ่อนนะ
พี่บอพูด พูดผม
เดี๋ยวทำ <laughs> เดี๋ยวทำกับข้าวกินกันต่อนะครับผม
เฮ็ดกินอยู่บ่ แล้วก็
อิหยังก่อนครับ
วง
สร้างว่า เอ้ยของฝากอีกอย่างหนึ่งครับ หนังเข้มกับหนังเข้มหนังงัว หนังวัวซูดานเอ้ยที่เด็ดเลย หนังเข้มจ้าหน่อย จ้าตองเราเฮ็ด โอ้ธรรมดา
เนี่ยมันไกลๆว่ามันขี่
โอ้ยอีพอ
ได้อยู่นี่นี่นะครับพี่น้องครับนี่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 หนังหนังงัวนะครับนี่ไอ้เขาเอ่นว่าอย่างกันนะไอ้การถนอมอาหารนะครับนี่การถนอมอาหารไอ้ตามผู้ผู้ปัญญาบ้านเฮานะครับเอาไปเอือบเกลือเอาไป ใส่เกลือแล้วก็ใส่แกบพี่เอาแกบมาใส่นี่
น่าจะเอามาจากแปลงเกษตรแปลงเกษตร
ลงสีนี่
แปลงเกษตร
ลงสีเฮีย ลงสีเฮียเอา
ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดที่เด็ด
แกบมันเลยโอ้ขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยวถามมันแห้งเดี๋ยวเอาไปจีเนาะจีแล้วก็ทุบ
เนี่ยมานี่พระ
เอาไปจีแล้วก็ไปทุบครับผม ทุบเสร็จเดี๋ยวแกงใส่ผักขี้เหล็กแซ่บๆจวด